สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะในด้านของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ค่ะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหรือเปลี่ยนแปลงนะคะในความคิดค่อนข้างมากนะคะมีความวิตกกังวลพอสมควรค่ะเรามาดูกันว่าการงานของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรนะคะ ในวัน ในวันจันทร์ค่ะไพ่ใบแรกในเรื่องของการงานนะคะ The Hangman ค่ะใบที่สองค่ะราชินีถือถือถ้วยค่ะใบที่สามค่ะ Justice ค่ะบ่งบอกว่าการงานของท่านในสัปดาห์นี้นะคะค่อนข้างจะมีความ เครียดกับงานที่ผูกมัดตัวเองมาเป็นระยะเวลานานนะคะในเรื่องของเอกสารนะคะงานที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆนะคะหรือเป็นงานงานที่ค่อนข้างที่เกี่ยวกับการส่งมอบนะคะหรือเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อดูแลลูกค้าก็เป็นได้นะคะค่อนข้างมีความเครียด ด้วยดีนะคะเพราะว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันค่ะ ในด้านของการเงินนะคะของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะไพ่ใบแรกค่ะเจ็ดถ้วยค่ะไพ่ใบที่สองค่ะ The Fool ค่ะไพ่ใบที่สามอัศวินถือดาบค่ะบ่งบอกว่าการเงินของท่านในสัปดาห์นี้นะคะอาจจะเกิดจากสาเหตุของการตามใจตัวเองมากจนเกินไปในสัปดาห์นี้เนาะการใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะออกไปในทางฟุ่มเฟือยนิดหน่อยนะคะแต่ท่านก็จะมีความสามารถที่จะหาเงินเข้ากลับมาได้นะคะหรือบางท่านค่ะอาจจะเสียเงินไปในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยก็ได้นะคะในด้านของความรักโดยรวมค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะสัปดาห์นี้ได้ไพ่ใบแรกค่ะสิบดาบค่ะใบที่สองค่ะหนึ่งเหรียญค่ะไพ่ใบที่สามค่ะเก้าถ้วยค่ะบ่งบอกว่าความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะบางท่านอาจจะขอจบความสัมพันธ์ลงนะคะเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะบางท่านค่ะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะในชีวิตในสัปดาห์นี้นะคะทำให้รู้สึกเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะแฮปปี้จากที่เรา รู้สึกว่าโสดมานานนะคะหรือความรักที่เราเคยเจอมาครั้งก่อนค่อนข้างที่จะไม่ดีนะคะแต่นั่นแหละค่ะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักสำหรับสำหรับคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะก็คือ บางท่านอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้เขาจะ มีความรักให้กับเราอย่างจริงใจหรือเปล่าอันนี้เราต้องคบกันยาวๆนะคะในด้านของโชคลาภค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะสองไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่สองค่ะห้าไม้ค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ The Hangman นะคะโชคลาภในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะหมอจะแนะนำในเรื่องของการ ซื้อ จะพูดยังไงคะเสี่ยงไปในทางของด้านเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะก็ได้นะคะแต่บางท่านค่ะหมอมองว่าถ้าเกิดในเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นั้นนะคะในการเสี่ยงโชคก็ก็ก็เพลาๆลงบ้างก็จะดีนะคะเพราะว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียก็ได้นะคะในด้านของสถานการณ์ทั่วไปนะคะในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะไพ่ใบแรกค่ะ The Moon ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะห้าดาบค่ะไพ่ใบที่สามค่ะแปดถ้วยนะคะบ่งบอกว่าสถานการณ์โดยทั่วไปในช่วงนี้นะคะสัปดาห์นี้ท่านจะเจอปัญหาในเรื่องของความเครียดนะคะความคิดมากนะคะกับ เหตุการณ์ในเรื่องของการงานนะคะการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักนะคะบางท่านอาจจะเจอปัญหาเข้ามาพร้อมกันในสัปดาห์นี้นะคะ ในด้านของ ด้านการงานนะคะหมอคิดว่าอาจจะต้องแบกรับงานที่ค่อนข้างยากนะคะหรืองานที่คนอื่นเนี่ยไม่ไม่ไม่อยากได้รับนะคะสัปดาห์นี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะในเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือบางท่านอาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมในด้านของสุขภาพนะคะหมอหมอมองว่าสุขภาพของคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีนะคะสุขภาพยังแข็งแรงอาจจะเป็นในเรื่องของ ข้อเข่านะคะหรือขานะคะปวดเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นได้นะคะแต่ไม่ได้มีในโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงนะคะค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำสัปดาห์ค่ะวันที่แปดถึงวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ หากวันนี้การทำนายผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับหมอแมวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ